โดนความร้อนแม่งดุ้ง
ลงความร้อน
อะไรโดนความร้อน ล้อ
มีเส้นอ่ะ
<laughs> ผมยังไม่ได้วาง ใจเย็น
เอาทำไมไม่เอาอันเก่าเทียบอ่ะ
สี่นิ้วจาน
ฮะ
กว้างกว่าเดิม
<laughs> ยังไงตัดยังไงมันกว้างกว่าเดิมงั้นนะ
พี่แดง สี่นิ้ว
เฮีย
มีแผ่นสามนิ้วกับสี่นิ้วจาน
มาเดี๋ยวจะเหยียบให้ ชอบชอบเหยียบ เอาเลยนะ เออ อย่าเตลิดนะเว้ย เฮ้ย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 
ออกออกออกอะไร
เออ เออ
หน่อยเป็นไรไป
เนี่ย เออ เป็นยังไง เออ จะปะไอ้รู รูตรงนี้นะครับที่ยังไม่ปะข้างบนปะหมดแล้วเหลือแต่สองรูนี้ ก็ใช้ แผ่น สี่ สี่แผ่น ทางนู้น สี่ห้าหก หกแผ่น หกแผ่น โอ้ โอ้สีลงของเรา ยังรอเลยครับอัดฉีด อัดฉีดแล้วก็เช็ด ยางดำ แม่ฝนมาตกโปรยๆด้วยนะ เมื่อกี้ ฟ้าก็ครึ้มอยู่ ที่แรกว่าจะเช็ด เช็ดหัวรถด้วยโอ้ฝนตกก่อนเลยไม่เช็ด เช็ดแต่ยางเสร็จพอดี ฝนก็ตก เงา เงา แวบๆเลย เหลือขัดสียังไม่ขัด ให้มันเงาด้วยนะครับ เจ้าลงก็ ดำเป็นที่เรียบร้อย ตรง ตรงนู้นแล้วก็ ฝั่งข้างบน ตัวนี้ แล้วก็เหลือเชื่อม มันจุกจิก จุกจิกนะครับ เชื่อมตามกระดูก กระดูกดำร้าวร้าวเยอะเลยเจ้าหลงช้ำเยอะ ลมยังหาที่รั่วยังไม่เจอ โอ้ พ่นสีแดงเลยนะ
สีแดงแรงฤทธิ์
เออสีแดงแรงฤทธิ์ โอ้เจ้าหลงพ่นพ่นสีแดงด้วยมั้ง
โอ้เลี่ยมแล้วเลี่ยมแล้ว
เยี่ยมแล้วนะ
ดินออกไปประมาณตันหนึ่ง
<laughs>
ดินอยู่ในแค่สี่วันตันหนึ่งขีด
เออ
ขีดจนทั้งวัน
เออ คันนี้ไหม
คันนี้
<laughs> คันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
คันนี้เขาล้างบ่อยคันนี้
คันนี้เขาล้างบ่อย
คันนี้ล้างบ่อยข้างในไม่ค่อยมีค่อยดินไม่ค่อยมีดินเท่าไหร่
ใช่ มีแต่ไอ้
มีแต่สนิม
<laughs> คันซีจะผุหมดแล้ว เริ่มงานวันไหนเนี่ย
อ่าอังคารอังคาร
อังคารอ๋อ
อังคารเจอกันล็อกกี้
เออ เจอกันนะ
ล็อกกี้นางฟ้าเจอกันอังคาร
<laughs>
ฟ้ากับฟ้าเจอกันเลย
เออ เดี๋ยวค่อยดูว่าฟ้านี้กับฟ้านั่น อันไหนแรงกว่ากันนะ
โอ้สู้สู้ล็อกกี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้แม่นางบอก ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมถ้าถ้าไอประมาณว่า
ใส่เยอะไม่ไหว
ทางเรียบเออ ทางเรียบนี่
ทางเรียบเจอกัน
เจอกัน เอ๊ะ
ทางเรียบวิ่งจมไม้อ่ะ
<laughs> จมไป คอยลองติดตามติดตามดูว่าเจ้านางฟ้ากับ
สิงห์เทคสิงห์เทค
ไอ้นี่ สิงห์ไฮเทคเหรอ
สิงห์เทค
ไอ้นี่เขาชื่อสิงห์ไฮเทค
สิงห์เทคฮิโน่สิงห์เทค
อ๋อฮิโนสิงห์ไฮเทค
เกาะโบ
เกาะโบปู้เลยใช่ไหม เหมือนเหมือนหมาหอนไหม
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง <laughs> เกาะ
มีแต่วิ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 เหมือนจิ้งหรีดร้อง
<laughs> อ๋อ โบจินรีด
โบจิ้งหรีด
<laughs>
ไม่ใช่โบเอลนะโบจิ้งหรีด
เออ ถ้าไอ้นี่อ่ะไอ้นี่อะไรหมาหอนเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โมท่อใหม่ละเดี๋ยวท่อออกมานี้
เออ เฮ้
เดี๋ยวเทหลุม
อืม
เดี๋ยวจะย้ายปลายมาใส่ออกมานี่
อ่า
ออกข้างออกข้าง
อ่า แจ๋วเลยอย่างเงี้ย
อืมย้ายปลายออกข้างเลยพวกนี้
อืม ทีนี้ก็แรงกว่าไอ้หลงดิทีนี้อ่ะ
ได้ได้ยินเสียงหน่อย
เออ ตีกลวยเลย
ออกท้าย ออกท้ายไม่เล้าเลย
อ่า ได้เชื่อมตัวนี้ด้วย อ๋อ เชื่อมอย่าง ดีเนียบเลย ไม่รั่วแล้วครับ โอ้ อ่ามันมีอากาศด้วย ลานลานกว้างที่เท่าแกเช่านะครับ น่าจะเช่าเดือนเดือนเท่าไหร่ เดือนสี่พันนะ ไม่แน่ใจว่าเช่าเดือนเท่าไหร่ พรุ่งนี้ก็จะไปเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยใหม่ หนัก หนักเติบเลยกระปุกพวงมาลัยตัวนี้ เพราะว่าจะไปเปลี่ยนที่ไหนไม่รู้ อยากเชื่อมตัวนี้ใหม่เด้ตัวนี้ขี้เหร่ กระจกตรงนี้ น่าจะตัดตรงนี้ออกหน่อยนึงนะ เชื่อมมองไม่ค่อยเห็น ถ้าทำขาใหม่ครับ โอ้ยังยังจับเลยติดกับ เนี่ย หัวรถเลยตรงนี้ ไม่ยื่นออกไปข้างนอก
โอ้ยางเงาตาแตก
อ่า ยังเงาตาแตกเลยนะ
ขัดอย่างดีเลยฝนลงซะ
<laughs> ขัดฝนลงเลย
ไฟเขาเก่งแม่งไม่ติด ไฟหลีเขาเก่ง
เอ๊ะ
สายขาดด้วย
น่าจะสายอะ หลอดหลอด
หลอดขาด
ใช่
ไม่หลอดกับสายอ่ะ
อ่า ติดเองเลย ซื้อไอ้ไฟไฟไอ้ที่
โอ้ถ้าวิ่งถ้าวิ่งตะเตาะตอกลานนี่สวยเลยเนี่ยลากลูกวิ่ง
ไหนลานตรงไหน
พูดถึงถ้าเราไม่ถอยขึ้นแท่นน่ะ
อ๋อ
ถ้าเทออกมาแล้วเทออกมาแล้วเทลานลานลานกองแล้วตอกไว้เหมือนในชุดนั้นน่ะ
ใช่ ไอ้นั้นเขาสต็อกไว้ปุ๊บเขาก็
เขาทยอยล้างไปเรื่อย
ใช่
เขาตักล้างไปเรื่อยน่ะ
ใช่ใช่
เขาแบบ เอามากองอัดอัดอัดไว้เลยแล้วเขาก็ล้างทีเดียว
อืม
ถามว่าเขาฉลาดเขาฉลาดกว่าเรานะ
ใช่ทรายเขาเยอะกว่าเราอีกไง
ใช่เขาอัดกับเราเราต้องมาถอยเทขึ้นแรมเท กว่าจะไปแต่เที่ยวเขามาสองเรามาหนึ่ง
อืม
เขาอัดอย่างเดียวอัดเขาต๊อกยิ่งสต็อกเยอะยิ่งดีอ่ะ
ครับ
ตายล้างมันนานไงนานได้เยอะกว่าเราด้วย เราคอยวิ่งล้างไปเรื่อยวิ่งล้างไปเรื่อย ไม่ทันกินเขา
อืม เขาว่าตรงนั้นนะขายถูกกว่าร้านนั้นอีกนะ
ของของเราเหรอ
ใช่
ขายถูกกว่าเขาอีก
ใช่
เขาขายแพงกว่าเหรอ สายล้างนะ
เขาค่ะ นั่นแหละ แม้ถึงเขามีมีแบบประมาณว่าปากเสียงอ่ะ ปากเสียงไม่ค่อยถูกกันอ่ะ
ขายคนราคากัน
ใช่น่าจะกดราคากันแหละ
จัดราคากันหน่อย
อ่าแม้ถึงวันนั้นเขา <laughs> มายกหลักเขา
ที่มันเหรอ
<laughs> ฮะ
ที่มันเหรอ
ใช่
อ๋อที่หอยบ่อทรายนั่นเหรอ อ๋อว่าแล้วทำไมไม่วิ่ง
ตอนแรกผมก็ไปวิ่งแหละผมก็วิ่งเลาะไปนู่นแหละ ทีนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์เด้มาด่าไม่รู้ด่าใครหรอก ไอ้ผมไปเหยียบที่เขาไง เหยียบเที่ยวเดียวเองโดน โดนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาด่าเลย
ใจแคบง่าย
ฮะ
พวกใจแคบ
โหติ๊กเกอร์เต็มเต็มรถเลย โอ้โห ไม่รู้บริษัทไหนต่อบริษัทไหนหรอกนะ มาวิ่ง
นี้ต้องยกหัวยกหัวให้หลงตัวใหม่ใส่
เอาไอ้ปลาดุก
หัว หัวปลาดุกใส่เลย
นี่
อันนี้ต้องเมก้าน้อยเอาหัวเมก้าน้อยลง
เฮ้ย
หัวตรงหกอ่ะ นะ
เอาไอ้ เอส เจ็ดร้อยได้เปล่า
โอ้แมวเถอะพระ
ทำไมอ่ะ
เถอะพระใหญ่เกิน
เอานั่นแหละดี
ครับ
นอนกระเด้ากัน
มันมันมันใหญ่เกิน
นั่นแหละนอนกระเด้ากันเนาะ
เอา หัวเมก้าสองหกใส่พอแล้ว
เนี่ย อันนั้นกระเด้ากันไม่ค่อยสนุกเด้
เมก้าใส่พอดีเลยไม่ต้องขยายคัสซีด้วย
อืม
ลงได้เลย
ถ้า เอส เจ็ดร้อยมันมันมันต้องขยายใช่ไหม
ต้องถางคัสซีออก
นี่ อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก่อนนะครับ